ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าปัญหาที่ว่าข้อความที่โจทก์บรรยายมาในคำฟ้อง มีมูลความผิดฐานโกงเจ้าหนี้และความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือไม่นั้น เห็นว่าในคดีที่โจทก์ฟ้องจำเลยที่ 2 เรียกค่าเสียหาย ในกรณีที่ลูกจ้างของบริษัทจำเลยที่ 2 ขับรถโดยประมาทชนรถแทรกเตอร์ของโจทก์ ได้รับความเสียหายนั้น บริษัทจำเลยที่ 2 ได้ให้การต่อสู้ว่า ขณะเกิดเหตุลูกจ้างของจำเลยที่ 2 มิได้กระทำการในทางการที่จ้าง และลูกจ้างมิได้ขับรถโดยประมาท แต่เหตุที่รถชนกันเกิดจากความประมาทของคนขับรถของโจทก์ ปรากฏตามสำเนาคำพิพากษาของศาลจังหวัดร้อยเอ็ด ที่โจทก์แนบมาพร้อมคำฟ้อง จึงเห็นได้ชัดว่าในระหว่างที่ศาลพิจารณาคดีแพ่งดังกล่าว ยังไม่เป็นที่แน่นอนว่าโจทก์จะเป็นเจ้าหนี้บริษัทจำเลยที่ 2 หรือไม่เพียงใด จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา ศาลเพิ่งพิพากษาคดีแพ่งดังกล่าว ให้บริษัทจำเลยที่ 2 ชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2526 ปรากฏตามสำเนาคำพิพากษาที่แนบมาท้ายคำฟ้อง ดังนั้นการที่จำเลยทั้ง 10 ร่วมกันจัดการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทจำเลยที่ 2 ย้ายสำนักงานแห่งใหญ่ จากจังหวัดร้อยเอ็ดไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ และดำเนินการจัดการชำระบัญชีขอเลิกกิจการบริษัท และอนุมัติให้แบ่งทรัพย์สินของบริษัทดังกล่าว เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2526 ก็ดี และการที่จำเลยที่ 1 แจ้งต่อนายอำนวย ธรรมรักษ์คิด นายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทจังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2526 ว่า ได้ดำเนินการส่งแจ้งความถึงเจ้าหนี้ทุกคนของบริษัท เพื่อให้ขอรับชำระหนี้ในการชำระบัญชีเลิกบริษัทแล้ว แม้จะมิได้แจ้งต่อโจทก์ก็ดี เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในระหว่างพิจารณาคดีแพ่งดังกล่าว ก่อนที่โจทก์จะเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทจำเลยที่ 2 อย่างแท้จริงจึงยังไม่แน่นอนว่าโจทก์กับบริษัทจำเลยที่ 2 จะมีหนี้ต่อกันหรือไม่ และข้อความที่จำเลยที่ 1 แจ้งต่อนายอำนวยก็มิใช่ข้อความเท็จ ฉะนั้นโจทก์ยังไม่ใช่ผู้เสียหายคดีของโจทก์ไม่มีมูลความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ และความผิดฐานแจ้งความเท็จตามฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1435/2531 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ